ไม่นานมานี้นกแอร์ confirm แล้วว่าหยุดให้บริการเส้นทางบินดอนเมืองเบตงตั้งแต่สิ้นเดือนตุลาคมเป็นต้นไป วันนี้ประชาชาติธุรกิจชวนเปิดเหตุผลว่าทำไมนกแอร์จึงหยุดบินเส้นทางเบตง ผลกระทบที่ตามมาจะเป็นอย่างไร และแผนต่อไปของสนามบินใต้สุดแดนสยามแห่งนี้ครับ หลังจากนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะได้ทำการเปิดเที่ยวบินปฐมฤกษ์และทำพิธีเปิดท่าอากาศยานนานาชาติเบตงเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ผ่านมาราว เจ็ด เดือนเท่านั้นสนามบินแห่งนี้ก็จำเป็นจะต้องปิดให้บริการชั่วคราว เมื่อสายการบินนกแอร์ confirm ว่าไม่ทำการบินเส้นทางดอนเมืองเบตงต่อ ดอกเตอร์วุฒิภูมิจุลางกูลผู้บริหารนกแอร์บอกกับเราครับว่าเส้นทางเบตงมีข้อจำกัดหลายอย่างทั้งรันเวย์ขึ้นลงของเครื่องบินมีความยาวที่จำกัดทำให้มีเครื่องบินแค่บางประเภทเท่านั้นที่สามารถขึ้นลงได้ระยะทางของเบตงอยู่ห่างจากกรุงเทพมากเมื่อทำการบินไปกลับจะต้องใช้เวลามากกว่า สี่ ชั่วโมงต้นทุนน้ำมันก็มีราคาสูงข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งก็คือยังไม่มีจุดเติมน้ำมันที่สนามบินสายการบินจะต้องบรรทุกน้ำมันมาจากต้นทางเพื่อใช้เดินทางกลับครับ ขณะที่ภาครัฐและภาคเอกชนก็พยายามจะหาทางออกนะครับโดยการจัดแคมเปญเพื่อช่วยให้สายการบินยังสามารถทำการบินต่อไปได้เช่นการจับมือของบริษัททัวร์รายใหญ่ สาม แห่งทำสัญญาเหมาที่นั่งของนกแอร์จำนวน หกสิบ ที่นั่งจากทั้งหมด แปดสิบหก ที่นั่งในราคา หกพันสามร้อย บาทเพื่อการันตีรายได้ของนกแอร์นายธนพลชีวรัตนพรกรรมการผู้จัดการบริษัทแตงโมทัวร์ให้ข้อมูลว่าต้นทุนราคาตั๋วเครื่องบินนั้นสูงมากนะครับแต่ในช่วง ห้าถึงหก เดือนที่ผ่านมาบริษัททัวร์ยังสามารถทำตลาดได้เพราะรัฐบาลและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยังสนับสนุนผ่านโครงการทัวร์ทั่วไทยและแคมเปญเบตงร้อยแรงแหล่งใต้เมื่อโครงการสนับสนุนจบลงบริษัทมองว่าราคาตั๋วที่นกแอร์เสนอไว้ที่ เจ็ดพัน บาทนั้นยังสูงเกินไปครับเลยทำให้บริษัททัวร์ต้องยุติการเหมาที่นั่งนกแอร์เส้นทางบินตรงกรุงเทพเบตงแค่สิ้นเดือนตุลาคมอย่างไรก็ตามผู้บริหารบริษัททัวร์รายนี้มองว่าแพ็กเกจท่องเที่ยวเบตงในช่วง หก เดือนที่ผ่านมาถือว่าประสบความสำเร็จมากมีเสียงตอบรับที่ดีนะครับและหลังจากนี้บริษัทยังคงขายแพ็กเกจทัวร์เที่ยวเบตงต่อไปโดยทำโปรแกรมทัวร์เดินทางผ่านสนามบินหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและต่อรถตู้เข้าเบตงซึ่งเป็นโปรแกรมที่บริษัทขายอยู่แล้วครับ นายกเทศมนตรีเมืองเบตงบอกกับเรานะครับว่าการหยุดบินของนกแอร์และการปิดสนามบินชั่วคราวจะทำให้เบตงขาดโอกาสในการยกระดับศักยภาพของเมืองแห่งนี้ครับ
ปัจจุบันนักท่องเที่ยวที่มาจะจะเป็นชนชั้นกลางมากกว่า หลังจากที่มีสนามบิน ถ้าสนามบินเกิด มันจะทำให้เราเมืองเราเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะเยอะ เราจะมีลูกค้าอีกระดับหนึ่งเข้ามา ที่จะทำให้นักลงทุนกล้าที่จะลงทุนต่อไปทำคาเฟ่ทุกอย่างดีๆหรูๆพร้อมที่จะทำแต่ถ้าว่าสายการไม่มีเราก็คงจะทำในลักษณะแบบ บานๆเนาะก็คงคือคือตลาดมันจะบังคับอยู่ ถ้าถามผม ความคิดผมนะ ลงมาขนาดนี้ก็ต้องเกอีกสักหน่อยนึงแหละขยายรันเวย์ เพื่อโอกาส ที่จะ เกิดต่อไปได้ โอกาสมันจะมีมากกว่าถามว่าตอนนี้ทุกๆคนที่เป็นคนเบตง ทุกคนช่วยกันนั่งเครื่องบินช่วยกันโฆษณาเพื่อให้เครื่องบินได้บินมาตลอดก็ต้องฝากผู้มีอำนาจในการดูแลเรื่องของสายการบินไม่อยากให้สายการบินหยุดเดินจะกระทบหลายๆอย่างยิ่งเราเป็นเมืองที่ค่อนข้างจะบอบบาง อาจจะเป็นเรื่องเดี๋ยวก็อ้างไปเรื่องของความมั่นคงมั่งเรื่องนี้มั่งมันจะทำให้เสียการท่องเที่ยวเราไม่อยากให้หยุดหรอกเราจะให้เดินหน้าต่อไป